นะเหตุการณ์มันก็ผ่านมา 2-3 วันแล้วอาจารย์มันพอตอนนี้มันเริ่มนิ่งพอที่เราจะเห็นแล้วไหมว่า ผลกระทบจากการส่งอุยกูร์ล็อตนี้เนี่ยมันเกิดอะไรกับเราบ้างฮะอาจารย์
ครับก็เกิดบทเรียนหลายอย่างนะครับคุณเสถียรครับคุณพุทธิชัดครับคุณนิชการครับบทเรียนที่
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่ดีและไม่ดีนะครับ แล้ววันนี้คณะรัฐมนตรีก็น่าจะถอดบทเรียนนี้ไปแล้วนะครับ หน่วยงานที่ไปทำงานเรียนเรื่องนี้จริงๆก็ทำงานมาตั้งแต่ชุดแรกๆที่เราส่งไปตุรกี173 คนส่งกลับไปจีน109 คนก็ยังอยู่ในชุดนี้หลายคนนะครับก็คงจะมีประสบการณ์สะสมนะครับประเด็นแรกก็คืออาจจะต้อง
ครับ
ไปไล่ขั้นตอนให้ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้ ไม่มีช่องว่างนะครับอย่างเช่นการขนย้ายยามวิกาลเนี่ยมันอาจจะสะดวกก็จริงนะครับ
ครับ
อาจจะลดความแปรปรวนอย่างเช่น บทเรียนที่เราเคยส่งม้งลาวไปก็ค่อนข้างแปรปรวนนะครับเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าญาติไปขวางนะครับ
อ๋อ
ไปผูกตัวเองเข้ากับรถนะครับกับคนที่เราจะส่งไปก็วุ่นวายมากสหรัฐโทรมาแทรกแซงในระหว่างที่เราขนเลยนะครับแล้วก็ขอตัวคนบางคนกลับไปต้องเอาลงมาจากรถกันวุ่นวายได้บ้างไม่ได้บ้างขลุกขลักมาก
อ๋อ
คราวนี้ก็คงตัดสินใจ บนพื้นฐานตรงนั้นด้วยนะครับว่าไม่ให้เกิดความแปรปรวนแต่ว่าในทางกลับกันก็ทันทีครับก็เกิดข้อสงสัยหลายอย่างรวมทั้งข้อสงสัยที่ยัง คาใจคนอยู่ว่ามันไม่ได้เข้าไปตรวจทั้งหมด109คนนะครับ คุณบีครับคุณบุ๊คครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเสถียรครับคือต้องให้คุณเสถียรกับทีมเนี่ยไปทำคลิป
ครับ
แบบที่จีนไม่ได้ชี้นำนะครับ
อ่า
ค่ะ
ไปคุยกัน ส่วนตัวเลยกับ อย่างที่คลิปไทยๆทำจริงๆคนไทยก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเสียงจริงตัวจริงบ้านจริง
ครับ
ที่เราไปในอดีตเนี่ยบางทีก็จัดให้เจอเข้าใจนะครับประเทศเขาบ้านเขาเราจะไปชี้นำมากก็ไม่ได้แต่ทั้งหมดเหล่านี้เป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องต่อรองก่อนส่งไป
ครับ
ว่าปฏิทินที่จะไปดูเนี่ย ปีละกี่ครั้งนะครับแล้วก็ไปแล้วเนี่ยนักข่าวคราวที่แล้ว
ขอผู้สื่อข่าวไปด้วย อ่า
เราก็เอาผู้สื่อข่าวไปด้วยคราวที่แล้วนะครับที่เราทำกับเรา
ครับ
เอาผู้สื่อข่าวไปแล้วผู้สื่อข่าวก็จะต้องเป็นผู้สื่อข่าวที่เข้าใจบริบทคือทำยังไงให้คนไม่สงสัยทีนี้ คน300กว่าคนที่หนีมาจะไปมาเลเซียมาเมืองไทยเมื่อปลายปี57นี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ทั้งหมดเป็นคนที่มีคดีนะครับไม่ใช่ทั้งหมดเป็นผู้ที่ พยายามอพยพทางเศรษฐกิจไปอยู่ในประเทศที่ดีกว่าการแยกแยะตรงนี้มันต้องทำให้ชัดเจนนะครับที่ยังอยู่ติดคดีก็มีนะครับคดียังไม่สิ้นสุดนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องเป็นครอบครัวก็ส่งไปแล้วเยอะนะครับเกือบ180คนนะครับที่เหลืออยู่เนี่ย บางส่วนที่เขาต้องการลี้ภัยจริงๆ ก็ถ้ามีซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่ามีนะครับแต่ฝ่ายภาคประชาสังคมก็ต้องการเขาออกมา ส่วนที่อยากจะกลับไปก็มี คุณเสถียรคุณบีคุณบุ๊กออกมาจากจีนเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยเงื่อนไข มันต่างจากตอนนี้ใช่ครับแต่ว่าบางคนก็ยังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยบางคนก็ยังรู้สึกว่ากลับไปมันไม่ดีกว่าไปอยู่สหรัฐ
ครับ
ไปอยู่ยุโรปก็ต้องคุยกันให้ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการโต้เถียงกันตรงนี้ มันก็อยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงจริงๆมันจะเปิดเผยกันได้มากกว่านี้หรือไม่ นะครับจดหมายสมัครใจหรือไม่สมัครใจมีจริงหรือไม่เรื่องพวกนี้นะครับถ้าถอดบทเรียนแล้วเนี่ยมันก็จะราบรื่นกว่านี้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ
อืมอืม
อีกส่วนหนึ่งที่ยากกว่านี้อีก คือ มันจะต้องหลีกเลี่ยงการถูกชี้นำ
ค่ะ
จากบางประเทศมันต้องหลีกเลี่ยงการไปเผชิญหน้ากับอีกบางประเทศมันต้องหลีกเลี่ยง จากการที่ สหรัฐหรือสหประชาชาติมาประณามเรามาระบุว่าเราทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องเหล่านี้ร้ายแรงในบริบทต่างประเทศซึ่งคนไทยอาจจะมองว่า ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าการลดภาระ นะครับคนนับแสนนะครับอยู่กับบ้านเราและยังต้องส่งกลับอีกหลายกลุ่มและตรงนี้ก็จะเป็น ก็เรียกว่าเบนช์มาร์กว่าเป็นรูปแบบใหม่ในการส่งกลับก็จะต้อง ทำรูปแบบให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ส่งกลับให้เกือบหมดลดภาระคนไทย นะครับแล้ววันนี้คนไทยก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการให้ส่งกลับ คนอเมริกันก็ชัดเจน คนยุโรปก็ชัดเจนว่าต้องทำตามกฎหมายเข้าเมืองใครเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่จะไปเหมารวมเขาไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็ต้องมีเมตตาธรรมมนุษยธรรมนะครับ
ครับ
ถ้าหนีร้อนพึ่งเย็นจะไปอยู่ประเทศที่3ต้องคุยกับจีนดีๆว่าบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่อยากกลับไปแล้วล่ะนะครับหว่านล้อมแล้วบังคับแล้วกดดันแล้วใส่ถุงดำครอบศีรษะแล้วเอาญาติมารับแล้วเขาก็ยังไม่อยากกลับก็ต้องปล่อยเข้าไปครับอันนี้มันเป็นเรื่องของการกำหนดใจตนเองของเขาเราเป็นแค่ทางผ่านอย่ามาทำให้เราเดือดร้อนเลยครับอย่ามาให้คนไทยต้องชักกระเป๋าชักเนื้อและอย่าให้คนไทยทะเลาะกันเองเลยครับและอย่าให้รัฐบาลต้องทำตามกฎหมายทำผิดกฎหมายเลยครับ
อืม อืมอืมอืมซึ่งอาจารย์มองว่าไทยบางทีเจรจากับจีนไม่สุดคือไม่ละเอียดพอนะ
ครับครับเกรงใจด้วยครับบางทีนะครับเราก็ให้เกียรติเขาอะครับแล้วก็แต่การที่ทางการจีนดำเนินการเชิงรุกแถลงข่าวละเอียดยิบ
ครับ
ดูเหมือนก็จะทำงานไทยกระทรวงต่างประเทศของเราด้วยซ้ำนะครับ
อืม
อันนี้ในระบบสากลอาจไม่ค่อยดีแล้วเข้าทางสหรัฐบอกนี่ไงเห็นไหมครับว่าประเทศหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนนะครับและที่สำคัญทางสหรัฐก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับเรา เต็มตัวทั้งที่เมื่อ2 เดือนก่อนนี้ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยเรื่องอุยกูร์เลยครับขณะนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยได้กลับลำแล้วนะครับแล้วก็สั่งให้มีการเดินหน้าเผชิญหน้ากับไทยในเวทีโลกอันนี้ก็ลำบากเรามากขึ้นครับอันนี้เป็นความเป็นจริงที่อาจจะห่างไกลจากตัวพวกเราแต่ว่ามันก็จะมาถึงทีมเศรษฐกิจทีมอื่นๆการเมืองอยู่ดีนะครับในเรื่องเหล่านี้ครับ
แรงกระแทกจากสหรัฐ มันจะรุนแรงแค่ไหนอาจารย์
คุณเสถียรทำให้เขาเสียหน้าไหมล่ะครับ
อืม
ถ้าเสียหน้าก็ดูอย่างที่ทำเนียบขาวนะครับพอเสียหน้าแล้วอะไรเกิดขึ้นนอกจากวงแตกแล้วก็เพิ่มไปทั่วโลกเลยครับ นะครับทั้งที่ไปชี้แจงเรื่องข้อเท็จจริงว่าประธานาธิบดีเข้าใจผิดนะครับ
อืม
ทั้งที่ไปบอกว่าคุณไม่รับอุยกูร์หรือรับหรือไม่เนี่ยนะครับตอนนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมามันจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัวกลายเป็นเรื่องเสียหน้านะครับนักวิเคราะห์หลายคนก็พูดไปก่อนแล้วว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยไม่พอใจมากนะครับไม่พอใจเท่าไหนก็กระทรวงต่างประเทศไทยก็ต้องไปทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับแถลงการของเขาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะมีสมดุลเท่าไหร่นะครับถ้าเขาปฏิเสธจริงไม่รับเนี่ยเขาไม่น่าจะออกมาแรงขนาดนี้ครับ
แต่ทรัมป์เองก็ส่งผู้ลี้ภัยหรือหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยกลับประเทศต้นทางเป็นแสนคนนะอาจารย์
โอ้ แล้วยังจะไปอีกหลายแสนว่ากันว่าจะเป็นล้านเลยนะครับแต่ว่าจะมีบางกลุ่มโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยที่เขาจะรับนะครับ
เออ แล้วแกก็ติดใจกับ 40คนนี่แหละฮะ
เพราะเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองนะครับเป็นสัญลักษณ์ทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมันมีผู้ลี้ภัยหลายกลุ่มนะครับอย่างเช่นที่ฮ่องกงนะครับอย่างเช่นในยุโรปในแคนาดาของจีนที่กลายเป็นผู้ ต้องหาหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่ประเทศเหล่านี้ให้ค่ามากนะครับให้ค่ามากขนาดไหนเราก็ได้ยินกับหูเราแล้วนะครับที่รัฐมนตรีต่างประเทศของเขาพูดในรัฐสภาของสหรัฐให้สสสวเขาทุกคนฟังว่าเรื่องสำคัญยังไงนะครับตรงนั้นเนี่ยจริงๆเป็น เรื่องของสัญญาณส่งมาให้เรา ตั้งหลักมาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ ก็ยังไม่เป็นไปตาม เรื่องที่ควรจะเป็นก็คือว่าเราไม่ควรจะเผชิญหน้ากับประเทศเหล่านี้ที่จริงเชิญเข้ามาสังเกตการเปิดเผยข้อเท็จจริงบทสนทนาที่เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศต้องจดนะครับเวลาคุยอะไรกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยเลยครับว่าเ
อืม
ค่ะ
ขาปฏิเสธไม่รับใครหรือรับใครเขาขอใครก็เปิดชื่อมาเลยนะครับ
อ่า
รวมทั้งสองคนนั้นนะครับที่มี คดีอยู่นะครับนายอาเดมนายโมไลลีสองคนนี้นะครับถ้ามีข้อมูลว่าเขาเกี่ยวข้องกับขบวนการต่างๆก็เปิดเผยมาเลยครับศาลเราจะได้สะดวกขึ้นในการพิจารณาด้วยซ้ำนะครับก็เปิดมาให้หมดนะครับ
อ่า
ครับอาจารย์ยังพอมีแนวทางไหมฮะในการที่จะ กระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐจากไอเหตุการณ์อุยกูร์ในการรักษาดุลการค้าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้กับสหรัฐ
มีครับแล้วก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับยังมีช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาอยู่เสมอแล้วคนที่ทำงานในเรื่องนี้ก็มีความสามารถ ค่อนข้างมากในกระทรวงการต่างประเทศก็ดีในฝ่ายความมั่นคงก็ดีนะครับแต่ว่าฝ่ายการเมืองจะต้องกำกับดูแลคนเหล่านี้ให้ดีนะครับแล้วก็ให้ไปแก้ปัญหานะครับขณะนี้นะครับถ้าจะเชิญ ผู้สื่อข่าวไปก็เชิญนานาชาติไปเลยเขาประเทศจะได้ทราบกันนะครับว่าเขาไม่ไปแต่ต้องไปเจรจากับจีนก่อนนะครับจีนไม่ค่อยชอบวิธีการที่จะให้ต่างชาติเข้าไปแทรกแซงก็เหมือนเราครับเราก็ไม่ค่อยชอบแต่มันอาจจะจำเป็น
อืม
รอบหน้าก็เชิญผู้แทนสหประชาชาติไปเลยนะครับ สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนที่ออกมาอย่างรุนแรงกับเราเชิญท่านไปเลยครับข้าหลวงใหญ่คนนั้นนะครับ
อ่า
ไปสังเกตการถ้าปฏิเสธก็จะได้รู้กันว่าเขาเล่นเรื่องนี้เป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศมาไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ของความปลอดภัยของคนเหล่านี้ครับ
เอาหมายถึงเชิญไปดูที่จีนที่ซินเจียงด้วยกันเลย
อืม
ใช่ครับจริงๆเขาก็มีกำหนดการเดินทางอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็มีคณะที่เข้าไปตรวจสอบเป็นระยะระยะอยู่แล้วเขาถึงได้มีรายงานที่ออกมาแล้วไม่ค่อยดีนะครับแล้วเขาก็เป็นห่วงเป็นกังวลก็อาจจะเปรียบเทียบข้อมูลกันก็ได้ครับแล้วในรอบนี้ก็เชิญไปเลยนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่เราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดเป็นดำเนินการเชิงรุกเพื่อป้องกันชื่อเสียงของเราป้องกันผลกระทบที่จะมากับคนไทยนะครับถ้าเราตั้งรับและปล่อยให้ประเทศนั้นประเทศนี้โจมตีเราแถลงข่าวว่าเราแล้วเราก็ไปแก้มันก็ไม่ทันการครับคุณเสถียรครับ
คือพอส่งกลับไปแล้วมันก็อำนาจต่อรองอยู่ที่จีนเขาแล้วคราวนี้ ซึ่งอาจารย์กำลังบอกว่าเราต้องต่อรองเขาก่อนที่เราจะส่งถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ไม่ง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายเราทราบอยู่แล้วว่าจีนเป็นนักต่อรองที่เก่งขนาดไหนดูคดีปราบกระบวนการต่างๆในเพื่อนบ้านเราเราก็เห็นอยู่แล้วว่ายากขนาดไหนแต่ว่ามันเป็นเรื่อง การทำงานของกระทรวงต่างประเทศเรานะครับของฝ่ายความมั่นคงมันเป็นเรื่องที่เป็นข้อบังคับอยู่แล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเริ่มดำเนินการส่งกลุ่มอื่นเลยนะครับ พร้อมๆกันไปหลายกลุ่มอย่าไปเลือกที่รักมักที่ชังนะครับยังมีนับแสนคนนะครับชาวเมียนมาอีกตั้งเยอะเลยนะครับ นับแสนเนี่ยนะครับในค่ายต่างๆเกือบ10ค่ายนะครับก็ดำเนินการได้เลยครับส่งไปยังประเทศที่3นะครับเจรจากับสหรัฐตอนนี้เลยนะครับว่าจะรับกลุ่มอื่นๆไหมนะครับแล้วก็เปิดเผยการเจรจาให้ชัดเจน นะครับ
เออ เออ
ถ่ายทอดสดแบบที่สหรัฐทำก็ได้ครับ
ให้นานาชาติได้เห็นเลยว่าสหรัฐเนี่ยคุณรับหรือเปล่าอ่ะในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าจะส่งไปให้คุณอ่ะ
คือเราหนักมากครับในช่วงนี้เราเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับคนก็ทะลักเข้ามาอย่างเมียนมานี่ทะลักเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับหลังจากตัดน้ำตัดไฟนะครับลดการจ่ายพลังงานนะครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่รู้ดีครับแล้วก็คนเหล่านี้ก็จะเป็นภาระให้คนไทยมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องการไปที่ปลอดภัยที่อื่นก็ต้องจัดให้เขานะครับอังกฤษก็เป็นประเทศที่
ครับ
หลายประเทศอยากไปนะครับในกลุ่มสแกนดิเนเวียเขาก็มีญาติพี่น้องเครือข่ายประชาชน ชาวอุยกูร์นี่นะครับมีอยู่แทบทุกประเทศนะครับสามารถประสานงานเองได้เลยครับรัฐบาลขอให้เครือข่ายเหล่านี้รับไปเลยแทนที่จะมาเฝ้าสังเกตการณ์ตอนกลางดึกอย่างเดียวก็ให้รับไปด้วยเลยครับ
หรือถ้าจีนเขาลำบากใจกับผู้แทนในระดับนานาชาตินะครับอย่างคนของในประเทศเราอย่างคุณกนวีคุณอังคณาผู้แทนสวเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่พอจะพากันไปได้ไหมฮะไปดูในพื้นที่แล้วก็ออกมาพูดกัน ออกมาอธิบายกัน แนวปฏิบัติมันมีแบบนั้นไหม
มีครับมีครับแล้วต้องไปอยู่แล้วนะครับและเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับเป็นเรื่องความมั่นคงควรจะถอดการเมืองออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ต้องร่วมมือกันทำแล้วก็อยู่ในกรอบอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่พอนะครับน้ำหนักอาจจะต้อง ให้สหประชาชาติซึ่งจีนเองเป็นสมาชิกอยู่แล้วแล้วก็มีความตั้งใจที่จะยกระดับบทบาทของตัวเองเริ่มบริจาคเงินให้กับองค์กรสิทธิมนุษยชนด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
จีนเองก็เปิดรับเรื่องนี้มากก็เชิญนะครับผู้แทนหลายคนไปเลยเข้าใจว่าไม่ได้มีการคุยกันจริงๆจังก่อนที่จะมีการ ส่งตัวกลับกับผู้แทนของสหประชาชาตินะครับดูท่าทางเขาแปลกใจ ผิดหวังนะครับ หรือว่าเป็นการละครก็บอกมานะครับ ว่าเขาทราบแล้วเรายืนยันไปแล้วเราส่งจดหมายไปแล้วแล้วเขายังทำแบบนี้อีก สถานการณ์มันจะได้ชัดเจนขึ้นแบบคนไทยจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเองครับ
คือทำทุกอย่างให้มันโปร่งใส
อืม
ให้มันเปิดเผย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืมทีนี้พอครับ
แต่ทั้งหมดเหล่านี้ต้อง มาจากการชี้นำการกำหนดกรอบกำหนดนโยบายของฝ่ายการเมืองนะครับข้าราชการประจำก็มีข้อจำกัดนะครับเขาอาจจะทำได้ตามกรอบแต่การดำเนินการในการทูตเชิงรุกเนี่ยนะครับจะต้องออกมาจากรัฐบาลซึ่งก็จะมาจากประชาชนอีกทีนะครับ
ครับทีนี้พอชาวอุยกูร์ไปอยู่ในมือจีนแล้วฮะ40คนกลุ่มนี้ฮะคือเรายังจะพอคุยกับจีนได้ไหมฮะจริงๆจีนเขาเห็นใจเราเข้าใจเราไหมที่เราตกอยู่ในสถานะแบบนี้
ดูรอบนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ คุณบีครับคุณบุ๊คครับคุณเสถียรครับรอบที่แล้วเนี่ย
ครับ
มีปัญหาเยอะกว่านี้เยอะนะครับ
ค่ะ
109 คนเนี่ยเรามีความยากลำบากมาก
ครับ
นะครับในการที่จะไป ดูไปตรวจสอบทุกคนนะครับคราวนี้ก็ยังไม่ชัดนะครับว่าภาพนิ่งที่ออกมาวิดีโอคลิปที่เคลื่อนไหวออกมาเนี่ยมันครบทุกคนหรือยัง
อ่า
นะครับก็ไล่รายชื่อเลยสิครับเข้าไปในที่ปลอดภัยแล้วก็เปิดรายชื่อออกมาเปิดครอบครัวออกมานะครับแล้วก็เครือข่ายของคนไทยที่ตรงนั้นก็เยอะนะครับก็ไปตรวจสอบดูได้นะครับตรวจสอบอิสระก็ยังได้นะครับจากรัฐบาลจีนแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลจีนขณะนี้มีความซับซ้อนแล้วก็ปรับระบบเข้าสู่สากลมากขึ้นนะครับแล้วก็มี
ครับ
การพึ่งพาพึ่งพิงกับต่างประเทศมากขึ้นแล้วเขาเตรียมพร้อมที่จะยกระดับทดแทนบทบาทของสหรัฐที่กำลังถอนตัวออกจากระบบสากลนะครับในหลายเรื่อง ก็เป็นโอกาสดีครับก็ควรจะต้องคุยกับจีนให้ดีที่สุดด้วยครับ